ทอนสองร้อย
ไม่เอาอีกชุดหนึ่งเลยครับ
แบ่งกันเอาเอง พอแล้วค่ะ
ให้ครบเลย
ผมจะเลิกคบพี่แล้วเนี่ย
เจ็ดสองไง
ขอให้โชคดีถูกรางวัลนะครับผม
เจ็ดสองไงเจ็ดสองนะ มาอีกแล้วนี่พี่ซื้อเยอะเขา
อ๋อ
พอแล้ว
ก็ตามพี่อ่ะ
พอแล้ว
เจ็ดสอง
เขาตามพี่
เลขพี่เลขพี่บินใช่ไหมครับ
เลขพี่บิน
ใช่ครับ
พี่บิน
วันเกิดก็ด้วยแล้วเมื่อวานเนี่ยเขาไปจับที่ศาลหลักเมืองอ่ะ
สองเจ็ด
ขอมบัวขาวอ่ะเขาได้เลขเดียวกันเลยสองเจ็ด
แล้วบัวขาวมาไหมอ่ะ
ไม่ได้มาครับเขาได้เขาได้เลขเดียวกันเลยสองเจ็ดเขาจับเขาเขย่าติ้วอ่ะ
สองเจ็ด
เหรอ
ได้ยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน
แล้วแล้ววันเกิดเขาพอดี
วันที่ยี่สิบเจ็ดเขาเกิดที่ยี่สิบเจ็ด
เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
ที่ผ่านมานี่แหละครับ
โอ้โหจับได้ยี่สิบเจ็ดอีก
โอเคเลย
เอาเจ็ดสองเหรอคะ
ใช่
นะครับ
เอาเจ็ดสองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไว้ลุ้นก่อนครับเดี๋ยว
โน้ตาเรียกพี่เขาเอาไหมอะ
เจ็ดสองนะใครชอบก็เอาไปลุ้นครับเจ็ดสองคุณคุณ อ่ะอ่ะใครชอบก็เอาไปลุ้นนะครับเจ็ดสอง
ทอนสองร้อย แบ่งกันเอาเอง
ไม่เอาอีกชุดหนึ่งเลยครับ
พอแล้วค่ะ
ให้ครบเลย
ผมจะเลิกคบพี่แล้วเนี่ย
เจ็ดสองไง
เจ็ดสองไงเจ็ดสองนะ
ครับ
เจ็ดสอง
มาอีกแล้วนี่พี่ซื้อเยอะเขา
อ๋อ
พอแล้ว
ก็ตามพี่อ่ะ
พอแล้ว
เจ็ดสอง
เขาตามพี่
เลขพี่เลขพี่บินใช่ไหมครับ
เลขพี่บิน
ใช่ครับ
พี่บิน
วันเกิดก็ด้วยแล้วเมื่อวานเนี่ยเขาไปจับที่ศาลหลักเมืองอ่ะ
สองเจ็ด
ขอมบัวขาวอ่ะเขาได้เลขเดียวกันเลยสองเจ็ด
แล้วบัวขาวมาไหมอ่ะ
ไม่ได้มาครับเขาได้เขาได้เลขเดียวกันเลยสองเจ็ดเขาจับเขาเขย่าติ้วอ่ะ
สองเจ็ด
เหรอ
ได้ยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน
แล้วแล้ววันเกิดเขาพอดี
วันที่ยี่สิบเจ็ดเขาเกิดที่ยี่สิบเจ็ด
เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
ที่ผ่านมานี่แหละครับ
โอ้โหจับได้ยี่สิบเจ็ดอีก
โอเคเลย
เอาเจ็ดสองเหรอคะ
ใช่
นะครับ
เอาเจ็ดสองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไว้ลุ้นก่อนครับเดี๋ยว
โน้ตาเรียกพี่เขาเอาไหมอะ
เจ็ดสองนะใครชอบก็เอาไปลุ้นครับเจ็ดสองคุณคุณ อ่ะอ่ะใครชอบก็เอาไปลุ้นนะครับเจ็ดสอง ครับพี่บินกับพี่ใจกับพี่บัวขาวเจ็ดสองขออนุญาตได้
ค่ะ มีค่ะ
เจ็ดสองเจ็ดสองเหรอเอาเอาเอาชุดหนึ่งเอาชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมมีเงินใจ
จ้าพี่
เลขคนดังนะครับเลขคนดังวันนี้พี่บินกับพี่ไทยมาที่ปราสาทตาเมืองธมนะครับ
ช่องพี่ช่อง
ขายด้วยกันไหมนี่
ไม่ค่ะคนละแผง
เอาเจ็ดสองกับสองเจ็ดไหมถ้าจับได้สองเจ็ด
สองเจ็ดไม่มี
เอาเอา เอ้ยเอาคนละชุดก็ได้เอาคนละชุดเอาเดี๋ยวจะว่าเอาเปรียบ
อันออย
นี่ ใช่ไหมคนละชุดใช่ไหม
ครับผม
คนขายชอบเลขอะไรงวดนี้
นี่พี่เจ็ดสาม
ฮะ
ยัดเยียดหลายคนแล้วไม่มีคนเอาอ่ะ
ไม่มีคนเอาเลย
ใช่แล้วเจ็ดสาม
เจ็ดสามบ้านอยู่ไหนอยู่อำเภออะไรนี่
อยู่จิกแดกค่ะ
ฮะ
อยู่จิกแดกอยู่
โอ้บัญชีแตกอยู่บัญชีแตกครับอยู่บัญชีแตก
แถวนี้แหละ
เจ็ดสองแต่ว่าแม่ค้าบอกบังคับเจ็ดสาม
จิกแดก สงสัยจะถูกจริงผีเสื้อมาเต็มเลย
อ๋อแต่ว่าเอาเจ็ดสองนี่แหละครับ กับ เจ็ดสอง
พี่ก็เอาใบไปใบหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวแบ่งให้
แม่ค้าบอกว่าบังคับให้เอาเจ็ดสามไม่มีคนเอาเลยนะครับ
ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน